นับตู้หั่นคือกันไอเงยเงยนี่เขากับใบเฮ็ดยังพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดอยู่บัญชีคานน้องก็ไปเฮ็ดควายนี่เฮ็ดกับบักคุนไอเฮาบักคุนเมนไอบักคุนมันว่าเอาจืุออยากได้เงี้ยก็ว่าบอเอาหดวก็ไอบักคุนไอเฮาอู้้สกี้นี่อยู่บ้านลำพอนแน่แน่กำเออเน็ตไ้เมีอ่ะเออจุนี่ชงคนนี เออเหี้ยยัดใเมียนเราขี้คันก็บุมีเะ้เอานุ่งขันมันเนี่ยเขาเอาอันัเดชวนมันแ่ชวนเขาบุกชนรี่บุกน้ำเตยเขาเฮ็ดเขาบ่เห็ดว่ายันยันเผชานุ่มโอ้บ้าคุณน่ะป้าคุณไอเหาปีปีใกล้กหุนเดกผู้ชา อินไอหอบไปเฮ็ดชิมือชิมือบ่อพักบ่อยู่แล้วผู้ยชาวบันบันนำพรหั่นยุ่มทีนี้เขาบ่อเฮ็ดไรเขาปะขเขาลักนี้สบายดีสบายดียดพอแม่พี่น้องเอฟซีกันอีกครั้งอีกทีเนาะต่อจากคลิปที่แล้วทุกคนเอ่ยมาต่อคลิปนี้ อน oh. ั่งอยู่หันนําลุกขึ้นคือว่าเป็นคือเวียนหัวนี่แหละขออนุญาตนั่งแป๊บนึงทุกคนแป๊บพอนั่งดนๆแล้วล้อนลุกขึ้นสินันเนาะ เป็นคือเวียนหัวคือจิลมนี่แหละอ้มหอนบนหกแล้วนอลี่หน่ะ,ะบนนี้หกเอ๊ย ตัวป่วยไ่ทั้งพอดินงเดืหาอีกอ๊อกวักห้วยนะพุ่มันบุกป้งเยอะอดินงาแล้วก็มันมันเจนมากมันป้งมาก you <laughs>

อัน,นเพราะว่าได้ตำลายาเข้าเจ้ามาหัน้นนี่นะเออเอาไปปลูกไว้สนนะ่ะปปลูกไว้แค่มือกนอนะคุณมันเรื่องนั่นใต้เรียนยาไม่ไมยาเขาว่าเขาลกป้าไว้อันเป็นเดือนนี้แต่ยองยคนยองอย่างาตาัวใต้เลยนี่าตาัวใต้<อ>เป็นคนอือ๋อ มันเน่นอันนี้เนอะเพราะว่า,อา,าตอนเฮาอันตอนเขาเจ้ามากวาดตานนี้เฮาเนีน่ยเนาะเขาว่าอันง่ายอันมีง่ายอันดินเย็นง่ายอย่างอันตำลายาน่ะพฮยโซเขาห้ามเขาว่าเอ๊ะมันเนเ้นแนวกราโวว่าอัน,นเนาะยืนติดฟุตไว้กินยา อันอยู่ห้องฮั้นก็ได้ยินไอ้นำว่ามีอันมีกบเนี่ยอันเขาเอินอ้อยสามส่วนอยู่ส่วนเฮ่าไงนะอ่ะมี่ีหนึ่งชั่ส่วนเฮ่าไงนะได้ยินไอ้นำว่ามีอู้ได้ยา น้ำส่วนเรามียาไล่ได้เลยคือกุ๊บไ ค,ค,ค,คักค่าค่าค่าได้ยาทุกคนเอ้ยอืมยาอันยาแผ่นดินเย็นวะาซ่านเฮ้ยสลี่กระหางลงไป Ken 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 ken. Ê sao lì? Ăn cục cuối ní nào phát luôn cả đây bỏ ăn mình du hàng này hào này nè. Phát luôn lưới. Hồi qua mình ngâm ăn không không buốt hào nè? Mình ngâm mình tuấn hả nè phát luôn lưới. Đâu nè? Đây. นี่เอออยู่ลกตรงนั้นอ่ะอือเฮ้น่ากระเจงไปก่อนนี้ก็ะฟันก็นได้เนาะข้าวไร่คนลบ nha lắm phần cũng lời anh đã hết đây là hết bay nó đi nổ màu hát cần mình xa chắc này cái ốc pi หันออกปีเนาอเป็นปีอันเป็นมักปีหเหรอาไปอันหมกตำเจวเซบดีเนาะคือกับหยดบุญนี่เนาะตำเจวปีอื้อ ลองอันตัดลำย่งางฮะค่อยอันลำนึ่งได้ค่อยจีลองเอาไปสับมะไก่เบิ่งเอาไปหิมะไก่มันก็นสับกินเบิ่ญไงบะบัตอันบัตเจ้าเมื่อเราอันแบกไปจากลำเดีด๋ยวคันบดได้อันจับอย่างไรนะจีลองเอาไปสับมะไก่เบุญเนี้ยมันมันต้องกินนะเนาะ คันอันเบอร์เฮาไปซับนั้นเราบ้านเฮาอันได้โรคได้อย่างเราเฮาอันเอาไปป้าไว้ห้ห yeah. ูเฮาเขาซับห่าไก่ลิ้นซับห่าไก่กินเมนหน่หูเฮาเขาอยู่ฮันก็บ่ได้เห็ดอย่างหรือนอริโน่เนี่ยท่ที่เอืยอยู่บันเมอร์บันกอกเพิ่มขาบดได้เฮ็ดบอกน้องนี่ไปเฮ็ดอยู่บันเมอร์บันกอกทันก็ได้บอกข้าบดได้เฮ็ด เอ้แม่อีกคำเขาบอกบะไรเฮ็ดหนอไมีแต่เฮาเฮ็ดเนาออีติคือคือกันอีติอีนี่อ yeah. ีแท็กอีแจนคือกันเขาบอเฮ็ดอีวาดอีาวาดปลาปาเอ็กปลาเอ็กปลาวาดเอาไปปลาเอ้ยจิกจิกไก่หุ Pr ่นเขาบอเฮ็ดยังอืมพ mm. ี่น้องเฮ็ด ยามานนันหัดมากะยามานันเราเดี๋ยวนี้นี่นนเราเอันบ้านนี้เราหัดนะเข้าเฮ็ดเบียกเนาะเขาเเอัอนตีปากคุณปากคุณกับกน้นองน้องเสาเฮ็ดตีไล่ตีจนตีฝั่งนั้นน้นองบ่ได้เอาขั้ขวบอกอันเอาขั้ขวได้อยู่บันคแมนบันโมอยู่บันโมเออเอาใครอันี้เอายวกไปเลยหุ่นเนาะ ไปเอาอยู่อันแขมห้างนุ่นเ,เ,เอาอือเอายูฮีไปมันอันไกลมันหนักจิลองอันค้ยจิลองเอาไปอันอูม้มักควยอ่อนนี่มีปีบอ่คขันมีมะขามเนาะตำอู้มะขามมังน่ามันมีมัเน่ามมะขามเื่อยเื่อยย่งก็มีอย่าม,ยมันเอยา,ยา,ากยงไงมาอยู่ม่ายน้องเอ้ยเฮามาอยู่ม่ายแล้วเฮหาหาเบียร์หานั้นมันมาปุ๊กเอา เอามาปุ๊กมานั้นตึมปีน้าปีนังเขาก็ได้กินแกับอีม่กับอีแท้เขาอ,อยู่ปลาตุ้งลอดไปชอบนี่ชอบปลานีเนี่ยออเขาบ่เคยอันออกมาเฮ็ดเวียกนะเนาะคือแซาลี่นี่แห้กันยังว่าออกมาจางนงําเขาอยู่บ้านเนาะคืออีติ๊กนี่มันออกมามันบ่เขาหาคนเล่านะก็จะใหาอีมีแต่วังอันช่วงนั้นนิดนึงเนาะจะใหาอีออกมาวังมันอัน ก่อนมันนี้เอาเบาหนุนนี่นะจะให้อีมาช่วงนี้นิดนึงอยู่บ,นนบรรดาตู้หัน่นคือกันไอนเอ้ยเข้ากับบดไเฮ็ดยังสน้องเฮ็ดไปเฮ็ดอยู่บันชิคานน้องก็ไปเฮ็ดไอไข่หนี่เฮ็ดกับบักคุนไอเอาบักคุนเมนไอบักคุนมันอืเขาก็บดไอเฮ็ดเขาอยู่ปลาปลอดเขากุลมันตลอด เออเม่นอันเอ้ยนกเอ้ยนกกระเห็นเด้เอ้ยนกกระเห็นซาลี่เหมันซาลี่นะเป็นคนมันมันคือกับอันคนลาวเลยเนาะจุนันเฮวู้ฮคานเนาะแม่อีกกำบอไรมาเหือแม่อีกกำอยู่บนเงอไอ้กับวัดไปเห็นแล้วอแม่อีกกำกับเอือยเอือยยิ่งอีปอกอย่อืม ยาบ้านคืออันบ <t ell> ้านห้ามาเฮ็ดเดี๋ยวนี้นี่กะคันเซาลี่เฮ็ดเซาลี่กะได้เงินหูเดียวเนาะคือไข่เหมันต้นเฮาบ่เฮ็ดคือปีไก่ก็ซาลี่ปีไก่นี่เฮาเฮ็ดรวมกันเนาะหูได้อันเฮ็ดบ่เฮ็ดกะได้ปั้นกันเบิดน้องออกมาลายอยู่อยู่บรนบรรโมหันลายปีอเดี๋ยวปีไก่เฮ็ดรวมกันเลยแม่นปีไก่นี่เฮ็ดรวมกันแล้วปีนี้นี่เราได้มีแต่อันเซาลี่กับหัวเด้อได้เงินนะเด้อ บัดไข่มาแล้วมีเตซาลีกับหัวอันจุเข้าขี้คานั่นแหบ่หังบ่ได้จุนั้นน่ะมีแต่บัดไข่แล้วคันซาลี่ยักใดอันตู้ใสเครื่องงามๆก็ซื้อเอาซื้อมาไว้คันบัดไข่แล้วยักไดกอันเว้านําหัวหันบอกเอ้ยนกเว้าไอ้นําอู้ยังอันบ่นั้นเนาะจกหน่อยเราโลกนี้มาแล้วเราฮักกี้ขึ้นไป เห็นเขาเจ้าฮีตเวียงนำกันกะดีใจเนาะส่วนหูเฮานั่นสีอีเพชดกับอีนี่เขาอยู่ป่าดุนลอดเขาคนมันสีเฮาโอ้ก็ได้คนมันเออออกมาจางอยู่นอกเนาะจางเอาเขาจางเอาเงินไปมาวาดทุกขันมาวาดทุกขันอ่ะโอ้ไปไปนั่งกิ๊กคำฮั่นแม่บอก ว่ามามาเห็ดบกั่นนีไป้าบันนี้เฮกะาคุณด่าบุหดหุ่นั่นบ่ได้กินนอรี่เนะคันอันคันมาเห็ดเวียกยืนนำห่าเหาหากินขันทาว่าไง้้ออกาเาะมาองันำมด้ก็ะหอเครื่องไปทีป้าเนอ อ,อันฮับเบิ้งเฮาแล้ว,ลวนี่เนาะเราก็ระไดลกเป็ดลกไก่ไว้แล,ลว้วแล้วเราเฮาอันปลูกมักเห็ดมักเคราเพราะว่าสานนกจะปลูกทุกคนเอ้ยสานนกจะปุกูกตอนที่เฮาบฮันไดลอมลูกไก่นี่สาวามะเบว่ามันออกมาได้กระไก่เฮาไปเคี่ยนเนาะไก่เคี่ยไก่สับเฮาเกะจีบบไดซ้ำเฮากะจีไดเสียแก่นมันละละสานนกเลยว่ะอดจะรอท้าเฮาไดลูกไก่ จะน้อยวิญญาณปาะแต่ก็บอกเป็นอย่างเนาะประมาณวันที่เศร้าปะอ่วันที่สิบป้ายนี้ก็ทางพอแสงทองเพื่อนก็จะมาบึงแล้วเนาะบองทีเขาจะปลุกลูกไก่ล้อมลูกไก่เอาปลุกล้อมลูกไก่ไว้แล้วก็ดีเลยนเนาะเขาก็ปลุกเมียงก็สะดวกสบายไกล้ก็จะบบไปเคี่ยวของเขาแล้วก็จะได้หาซาลีหาส,าหาสาติกปลุกอย่างไป ปุกมักเผ็ดมักเคลือไปได้ไข่4หั่น5หั่นก็เอาเอาแต่ว่าได้คุ้มเกือบเป็นหนัวเห่าเอาจิจักได้เงี้ยก็ว่าโบเอาคุดได้ก็อไอ้บักคุ้มไอ้เหา่าอู้ติจูนี่ยูบันนำพรแน่แน่กำเออเน็ตไม่มีอ่ะเออตจูนี่ชองคนเออหย่า ยัดเลยเมียเราขี้คันก็บุมีฮะเอ้านุ่งขันมันแนเขาเอ้าชวนมันแนชวนเขาปลุกนลี่พลุกน้ำเตยเขาเฮ็ดเขาปลเฮ็ดว่าย่านย่านผู้ช่านุ่งโอ้บ้าคุณน่ะบขุอาาเปีปีไก่ไก่หุ่นเด็วผู้เช่ากินไอฮอปไปเฮ็ดชิมือชิมือ บอกักเบอร์ยูแล้วผู้ชายบันนำพรหันยุ่มทีนี้เขาบ่เห็ดไรเข้าปะเขารักนี้เขบ้าบ้าบ้าบาบ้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 บ้าบ้าบ้เบ้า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 บอาบ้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 าบขาเ้าบ้าบ้าบัาเ้บ้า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 บสา้นบ้าด้า้าบ้าบี่บ้เบ้าบด้บ้า เออเพื่อนอันเพื่อนไปจ้างเขาอยู่ห่างนอกเรางัดมันคนมันมดเอาเราติมไอ้บักหุ่นเนี่ยเลงมาปรับปัับปับมาตีแตแต่ควนแ่เดี๋ยว่ายานเ้าโ้าบนแม่อีกคำเราโาฮอดป่ะกูเบ้ากูเบ้าบักหุ่นเลย กูบอกบักคุณว่าเขาทำยุ่งอะหรอบ่มีบ่มีไปกัดแล้วก็ขอไปขอคนนี้อยู่เฮือนบาดเนี่ยเออบักคุณออกไปรับจ้างอยู่ห่างนอกเราหูวเศร้ามากหูวเศร้าไล่เออหัวเศร้าจิกุ้มเลยปาแสดงว่าไอ้คุณล้อเนาะ บันมห่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปเก้าดคมเก่งเมียเลยนับสิบแล้วสิบแปดคนแล้วกามาเราทีนี่เขาโมเฮ็ดเขาอยากเฮ็ดก็เฮ็ดอันเขาอยากเฮ็ดเขาว่ายันเขาว่ายันบานผู้เช่าบานนี้ยันเป็นยันขอบุ้มยันยันผู้เช่ายัดกันหนูยันกันปออโู อไอ้คุณล่อขนาดเนาะบักคุณอายฮอบักคุณหักมันเขาบ่ตังเฮ็ดเอ้ยอันเฮ็ดคั่นคั่งเฮ็ดก็มันเนาะอืมคันตังเ็ดก็มันอันนี้อายว่าบ่เ็ดว่าลับลับผู้ันันโมเอ้าบุ่มบัดอันบัดนีล่ะสาวลีเว้าซนี่เด้อสาวลีส่วนเ็ดลว่าอันบ่บ่เป็นหยังอ้าย ăn ai nam cặp ơi inok ai nam cầm ơi inok du lo khẩu bọc cung xí đơn. ờ. hôm nay bọc đẹp nhất anh. đúng không? hôm nay đẹp không. mẹ in cam อืมมันโมอสาลีเล่าตั้งเต้ตอนที่สาวนกกับเบ้าบุญนำาบหันได้ไปช่วยเลือเขาเจ้าเนาะขาเจ้าออกมาแม่เนาะอันตอนที่ก่อนที่เสานกกับเบ้าบุญนำโบหันได้เข้าไปช่วยเขาเจ้ากับขาเจ้าออกมารับจ้างอยู่ห่างนอกเนาะแต่คือว่าเนาะมารับจ้างกับแบบบางคนกับให เต็มค่าเหืาค่าแหงบางคนกับบอห,า,หนนะอบบาเต็มฮะน่ะส่วนใหญ่กะบัเต็มค่าแหงฮะเลยแต่มาเดี๋ยวนี้ก็ <S <S ขาเจ้าก็มีเวียกเฮ็ดงานทำแล้วส่วนขาเจ้าหัดขาเจ้าข้เข้าเจ้าหูจักเฮ็ดให้เฮ็ดส่วนหูจักกันปูกกันไข่หูจักเลี้ยงหูจักกินหูจักเฮ็ดหูจักห้า ส,ส่วนหูเขาแกนสาวนกก็จะได้ตัวน,นี้นี่แหละจะได้หาอ, Teraz, อันลองเอายวกนี้ไปอันค่อยยำฮะใกล้กินเนาะเพราะว่าใกล้มันมันบลรึงกินตอนนี้นี่นะมันบลรึงกินเพราะว่าเขาบได้เอาอันไปให้กินแต่ตอนทำอิดเนาะแต่เขาก็จะค่อยให้ยำเอาไปใกล้ันลึงกินหลังจากใกล้ึงกินแล้วแล้วเขาก็จะได้ตัดไปไว้หูเขา มือล่าลำส่องล่ำไปฮะเข้าค่อยฟักฮะเข้าค่อยงมอันจกจกแจ๊กแจ๊กฮะเป็ดฮะไกล้กินเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เขาแต่ผสมกับหัวอาหารฮั้นให้มันกินกับหัวอาหารมันก็กินดีอยู่ดอกเนาะตามที่เห็นเขาเลี้ยงมาเขาก็เอาอันยอดอันต้นกล้วยนี่แหละไปบางคนก็เอาหัวฟันหัวปั้นนั่นน่นเนาะมาปั้นมาฟั่นเอาคนหัวอาหารคนอย่างฮะไก่ฮะเป็ดกิน เจอกันเลยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สนุกก็จะได้ให้ทุกคนได้หับชมบรรยากาศกันเพียงท่วนี้เนาะก็ขอบุญขอบคุณเอฟซีทุกทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสนุกเนาะเดี๋ยวสนุกก็จะได้ขอ,อนญ,ญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้กันเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสาะคลิปนี้สนุกขอกล่าวคำว่าสบายดี